โอเค
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็มาอยู่กับช่องเคซานเกมเมอร์นะครับในวันนี้เราก็มาอยู่ในแมพที่มีชื่อว่า Livetopia นั่นเองนะครับ แล้วเราก็อยู่ด้วยกันกับ
ฮัลโหล
EP 3 นะครับในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับภูผานะครับ จากช่อง ชอบลูกอมยิ้มอย่างเดิมอย่างเช่นเคยนะครับ และวันนี้เราก็ จะมาผจญภัยกันในแมพ Livetopia นะครับโอ้ย ภูผาจะขับพาไปไหนแล้วเนี่ย
เบียนภูเขาไฟไง
มาเดี๋ยวเราขับเอง เดี๋ยวเราขับแทนนะเอาไหม ขับแทนหน่อย
เราขับเก่ง
ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาเป็นคนขับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมนะครับ จะพาภูผาไปเที่ยว ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวแรกเดี๋ยวเราจะไปหาที่สร้างบ้านกันนะครับ
ภูเขาไฟเหรอ
ว้าว เฮ้ย บิ
เฮ้ย
นแล้วนะครับ โอ้
บินไปว่าตกน้
ใช่ นี่นะครับก็เป็นบ้านของภูผานะครับ เราจะอยู่บ้านเดียวกัน2คนนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปเข้าบ้านกันเลย ไปกันเลยนะครับ นี่ก็คือบ้านของภูผานะครับ เป็นบ้านที่สวยงามมากๆเลย และตรงนี้นะครับก็จะเป็นระเบียงนะครับ ด้านนอก ภูผามันดูทีวีอยู่เหรอ
ำใช่
โอเค นี่ เดี๋ยวพวกเรานะครับ โอ้ย อะไรนี่มันขี่ได้เหรอ นี่นะครับ พวกเราก็จะไปปิกนิกกันแล้วนะครับ และดูสิครับภูผา พาผมไปเลยนะครับ อยากจะว่าผมเป็นว่าวนะครับ เนี่ย ว้า เอ้า อ้าว เฮ้ยภูผา
อ้าว อ้าวเอ้ย
เดี๋ยวพวกเราขี่เรือ
เรามา
ไปปิกนิกที่ไหนดีล่ะภูผา
ตรงนู้นเขาตรงนู้น เดี๋ยวเธอขี่ว่าวเราไปนะ โอเคไหม
ไม่รู้สิ นี่แต่เรามีเรือนะ
ขับขี่เคซานนั่งว่าวเรามาสิ
โอเค เรานั่งว่าวเธอไป นี่นะครับภูผาไปซื้อเจ็ตสกีมาเหรอ ไป เอ้ย
ไปกันเล
จะไปนั่งไงเนี่ย
ย
นี่นะครับผมก็จะขึ้นไปนั่งบนว่าวของภูผานะครับ นี่ไง ว้าว ดูสิครับ ภูผาพาผมไปกับว่าวเลยนะครับ ย
มันเดินทางได้จริงอ่ะ
ตรงนั้นนี่ที่พวกเราเคยไปกัน
เฮ้ยฉลามมันเนี่ย
เฮ้ยมีฉลามด้วยเหรอ โอ้ภูผานี่จะไปไหนเนี่ยเรายังไม่เห็นเกาะอะไรเลยเห็นแต่ตรงนู้น
เราไปที่จุด ซอกเขาซอกเขาไง จะเป็นซอกเขาที่วิวสวย
นี่นะครับก็จะเป็นซอกเขาตรงนี้เลย ว้าวเดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันด้วยใช่ไหมภูผา
ๆได้
ว้าว ไปกันอย่าง
ว้าวว้าวเอาโอ้ยอุ้ย
สนุกเอ้าภูผาระวังด้วย
ขอโทษที
ไม่เป็นไร
โอ้ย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 เรือดับมั่ง เรือดับอุ้ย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 เริ่มมั่วแล้วครับ
ระวัง เอ้านู่น
เริ่มมั่วแล้ว
เดี๋ยวพวกเราจะไปปิกนิกตรงนั้นกันนะภูผา
อ้าวถูก
เพื่อนๆดูสิครับใต้น้ำมันสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นมาปิกนิกบนเรือลำนี้นะครับ ภูผา
แล้วก็ไปดำน้ำ แล้วอาบน้ำอยู่
โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียมของปิกนิกและกันนะครับ
นี่เรามาพักที่นี่กันดีไหม
นี่ก็คือต้องเอาที่นอนมาด้วยนะ
ปิกนิก
อันนี้ไง นี่
อ๋อ
คือที่สำหรับนอนนะครับ แล้วก็
อ๋อ
เอาตรงนี้มาเล่นน้ำด้วยนะ
โลมา
ภูผาก็ใส่ด้วยนะ
มีโลมา มีโลมาโลมาโลมา
ใช่มีโลมาด้วย
อ่าเดี๋ยว มีเดี๋ยวหาของมีกระทะมีเนื้อ
แล้วก็เอาอันนี้ด้วยนะ
มี umbrella
ที่ห่อตัว
ของสำคัญก็คือ iPad นะครับ
โอ้ iPad ใช้ทำไรอ่ะ มันจะมีสัญญาณเหรอ
ไม่รู้
นี่ก็คือที่นอนนะครับ
เออก็
นอนแล้วก็เตาปิ้งย่าง มันจะพอวางหรือเปล่า นี่ไงเตาปิ้งย่างมาแล้ว
นี่นะ
ว้าว
นี่ไง
ต่อไปเราจะเอาอะไรดี
อ๋อ เราเล่น iPad นั่งเล่น iPad ดีกว่า
เดี๋ยวผมนะครับจะเอากล้องฟิล์มด้วยไว้ถ่ายรูปสวยๆนะครับ แค่นี้พอหรือยังเนี่ย เอาลูกบอลมาด้วยนะ
เราเล่นนั่งเล่น iPad ก่อนดีกว่า
เอา จะเล่นตลอดเลยเหรอเนี่ย
นั่ง เรา
เฮ้ยตอนนี้นะครับก็มืดแล้ว โอ้พวกเรา
iPad อยู่
ภูผาเดี๋ยวพวกเรามานอนค้างคืนที่นี่กันไหม
ได้จ้า
ตอนนี้นะครับผมก็จะลงไปว่ายน้ำกับภูผานะครับ นู่นไงภูผาไปแล้วนะครับ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมก็จะไป ขี่หลังเต่านะครับภูผาไปขี่หลังปลากระเบนแล้วนะครับเนี่ย
นี่ไม่รู้ปลากระเบนจะพาเราไปไหนนะเนี่ย
นี่ไง นี่ไงผมนะครับขี่เต่าแล้วเฮ้ยภูผาเราขี่เต่า เราขี่เต่า
อุ้ยด้านหน้าจะเป็นอะไรด้านหน้าจะอะไร
ว้าว
ว้าว
ใต้ท้องทะเล
สวยเลย
ที่นี่ สวยงามมากเลยนะครับ
ด้านหน้าจะเป็นอะไร
ไม่รู้สิภูผาไปไหนเฮ้ย เราสามารถบังคับได้เหรอ
เราไปตาม
บังคับไม่ได้
เรากำลังเรียนรู้มาอยู่
เราก็ไป
ไกลไหมเนี่ย
เรื่อยๆนะครับ ไปเลย
อ้าว สต็อปอยู่
งั้นก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายแล้วก็อย่าลืมดู EP 4 พรุ่งนี้ด้วยนะครับ